สวัสดีครับ พบกับช่างโรงกลึง ดอท คอม ครั้งนี้เอาเรื่องพื้นฐาน งานช่างมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เป็นเรื่องของการจับ ชิ้นงานด้วย ปากกานะครับ อาจจะเป็นปากกาสำหรับงานตะไบหรืออย่างในรูปนี้ก็เป็นปากกาที่อยู่บน เครื่องเลื่อยสายพาน หากเราต้องการเลื่อยชิ้นงานนะครับ ซึ่ง เป็นชิ้นงานขนาดสั้นๆ ต้องการจะตัด เลื่อยออกอีกนะครับ เวลาจับงานเราก็จะจับงานได้ที่ขอบ ข้าง ปากกานั่นเอง ที่ขอบด้านด้านด้านที่ติดอยู่กับเลื่อยสายพานนะครับ ซึ่งจะมีพื้นที่การจับอยู่นิดเดียวเอง ซึ่งถ้าเราจับแบบธรรมดาบีบปากกาไปเลย บีบขันสกรูมาบีบเนี่ยก็จะไม่แน่น ปากของปากกาก็จะเอียงกระเทเล่ไป ซึ่งจะทำให้การจับยึดไม่ดี ดังนั้นหากต้องการให้เกิดการจับยึดชิ้นงานให้แน่น เราก็ เอา ชิ้นงานนะครับ ซึ่ง มีความหนาขนาดเท่าๆกันนะครับ มาวางที่อีกด้านหนึ่งของขอบปากปากกาดังรูปนะครับ ซึ่งก็วางแบบนี้แล้วก็จะทำให้การจับยึดนั้น แน่นแล้วก็ มั่นคงมากยิ่งขึ้น เพราะปากปากกาก็ ไม่เอียงกระเทเล่ไปด้านใดด้านหนึ่ง ก็เลยจับยึดได้ มั่นคง นี่ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆงานพื้นฐานที่ช่าง กลโรงงานทุกท่านจะต้องรับทราบ แล้วก็ เอาเรื่องเหล่านี้ ไปเป็นพื้นฐานในการทำงานที่มีความ precision มากขึ้น มีความแม่นยำถูกต้องมากยิ่งขึ้น เรื่องเหล่านี้ก็จะเป็นพื้นฐานที่ดีต่อไปได้ แล้วพบกันใหม่กับช่างโรงกลึง ดอท คอม สวัสดีครับ